สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ
อะไรใครไม่เปิดบ่ครับบ่เอ้ย ร้อยห้าสิบเลยครับโอ้
เอ้า รถเขามาขายอะไรเนาะ
ก็พูดดีเลยนี่แม่
ห้าสิบบ่เอามา
อ่าเดี๋ยว
เอามาเอามาเอารถมา
โอ
จ้ะ
้
ครับเราปลานี่กระโห้นี่
โอ
โอ้ปลาสวยมากเลย
มักบ่กระโห้
้
มันปลาน้ำลึกเลี้ยงสาได้บ่
นี่ละได้ครับกระโห้มันมักเด้ครับน้ำเล็กมันบ่น้ำเล็กบ่น้ำสาว
บ่เลิก สองเมตรกว่า
เอาไปเลี้ยงแล้วครับกระโห้นี่กระโห้มันเป็นปลาพันธุ์ใหญ่นี่คล้ายๆปลาไหนนะปลากดก็มีนะลุงเด้อ
ร้อยสิบเกินบ่ร้อยห้าเกินบ่
บ่ครับอันนี้ใครเป็นตัวด้วยครับนี่
อ้าว
โหขายเป็นตัว
ตัวละสี่บาทครับนี่
ว้าตัวละสี่บาท
แพงนี่ครับมันเป็นกาเป็นเป็นกาโห้ไม่เป็นปลาปลาแปลกๆเป็นปลาแปลกปลากระโห้ปลากด
อ๋อ
เอาปลาดุกดีกว่างั้นอ่ะปลาดุกเลี้ยงน่าจะง่ายยี่ปลาดุก
ไงอันนี้ไงครับนี่จะไปลองเบิ่งนะนี่นะ
ปลาดุก
เลี้ยงคนเบิ่งลุงนี่เขาเลี้ยงเมื่อสองปีนี่ครับ
ปลาดุกมันสิกินปลานี่ได้ลุง
สามสี่โลครับ
หืม
มันสิกินปลานี่ได้ปลาดุกนะคันถ้าเอาปลานี่ลงบ่ต้องเอา
เออปลาดุกไม่ยังกินเลยครับปลาดุกอันนี้มันเป็นเป็นอันนี้เขาเป็นปลากินพืช
เออเอาปลาดุกลงมันปลา
ปลากินพืชนี่
อืม
น้อยสิเบิด
นี่กระ
อืม
อันนี้ดิ
โห้นี่
อันนี้กินพืช
ครับปลากินพืชครับปลากระโห้ตัวนี้เลย
กินหมดแล้ว
จักโตนี่จักโตนี่ถุงนี่
กระโห้
อืม
ถุงละร้อยเอาถุงนี้เจ็ดสิบห้าตัวครับบ่ได้เอาถุงละร้อยครับสิ
ใส่เบิ่งดูโอ้คือโยนแห้งแท้ไปตอนบลอดแท้
นำมา บ่เป็นหยังหรอกครับเอาไปเย็นไว้อันนี้ปลาหมอเทศ
เอาปลาหมอเทศ
เอาปลากระโหดคือไปหลายป่าแท้เดี๋ยวนี้
มันมีผู้เนี้ยเลยเดี๋ยวไปโฆษณาคือว่าเนาะ
เออต้องเอาปลาเอาปลา
เออเป็นอยากเชียร์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ยายผมปล่อยนะผมจะไปปล่อยปลา
เอ๊ะ
ปลาผมจะไปปล่อยเลยซาผมนี่
อืม
กดเดี๋ยวจกบนผิด
ปลากดก็มี
มันมันถือกันบ่ปลากดกับปลากระโห
มันก็เรียกร่วมกันเลยครับแต่ว่าปลาดุกดีบ่ดีครับ
เอาปลาปลากดนี่กินปลาปลาตะเพียนปะ
บอครับ
บ่กินกันแม่นบ่
ครับเดี๋ยวก็เรื่องนี้ปลานิ่นมัน
โอ้ปลานิ่นมัน อุ้ยปลานิ่นน่ะตัวใหญ่
มันตัวนี้เดี๋ยวมัน
อืม
จระเม็ดนี่นี่มันกินหมู
เฮ้ยจระเม็ด
อ๋อจระเม็ดน้ำจืดก็คือปลา
นี่กินหมูนี่จระเม็ดนี่ ครับ
ไอ้ปิรันย่าน้ำจืด
มันเป็น กินยาน้ำเกียด
เอาพี่น้องเด้อพี่น้องพี่น้อง
หมอเทีย
พี่น้อง
น้อง เอา
พี่น้อง
ลบ
ขาขาขา
ลบลบลบ
เรื่องเรื่องเรื่อง
เออเออทับทีทับทีทับทีเออ
เออเออเออ
เออ
เกียดครับ
ปลาตะเพียน
เอาคือได้ยินว่าบ่ซื้อคือแลนมาสั่นบ่ซื้อ
บอกคลิปซื้อไม่ซื้อเขาบอก
เอาเอาปลาเอาปลาเอาปลาที่ผมจะปล่อยมาปลาปลากด
ลุงเอาไปซื้อปลาเขาไม่ซื้อเขาบอกแบบนี้
คอยซื้อไปแล้วสองร้อย
ลุงเราซื้อก็ซื้อเราก็ไม่ซื้อ
ปลากดถุงนึง
ปลากด
คอยซื้อปลาตะเพียนไปแล้วสองละ
อ๋อป้าดาซื้อรถคันนี้เลย
เอามันตัวใดตัวน้อยตัวนี้บ่
ไม่คนละคันคนละ
คนละคัน
เป็นตัวใหญ่ทำกันบ่มือ
เจ้าเออซื้อไปสองร้อย
เดียวกันเลยครับไส้เดียวกันเลย
เออเออ
ฮะ
ซื้อไปปล่อยในนาข้าวแหละ
ไส้เดียวกันเลยครับไส้ไส้เดียวกันเลย
โอ้
มันแห้งแล้วน้ำในนา
เอาเอาทุกนี้ก็ได้ไม่เป็นหยัง
เอาแล้วแต่แล้วแต่พ่อแล้วแต่พ่อ
ไส้เดียวกัน อันนี้ร้อยตัวอันตะเพียนเดี๋ยวนี้หากระโห้ให้
อืม
ตะเพียนกระโห้
ปลาตะเพียนนี่ถุงละร้อยบ่
ปลาตะเพียนทุกละห้าสิบ
เอามันเป็นถุงละร้อยบ่เอาเขามาขายถุงละร้อยนี่แหละคอยซื้อน่ะ
ทำไม
อัดหลายอัดมาหลายคอยมือก็ได้
คอยยังซื้อสามถุงร้อยพุ่นน่ะ
โอ้
บอกให้
บอ
พ่อค้าอ่อนยุบโยบเนาะ
อันอันอันนี้มันอันนี้มันแข็ง
เออ เอา
เจอ
แรง
ปรากฏเอา
เจอลูกค้าต่อพ่อค้า
ฮะ
ครับแม่
อ่อนยุบโยบเลย
ปลานิลเขาทำไมต้องทำหมัน
ปลายังไงนี่
กระโห้แล้ว
ด้วย
เอามันจะได้โตไงถ้าไม่ทำหมันมันจะตัวน้อยแล้วมันก็จะออกลูก
ปลาตัวใหญ่นะบ่ลงปลา
เอา
อืม
เลยอยากให้มันมี
เราเอาไป
ปลา
ลูก
ปลานิลมันมานี่
กินพืชนะนะ
เออ
ปลานิ
ปลากินพืช
ไม่อยากให้มันมีลูก
ลมันครับ
นะปลาเพ
คือเขา
ฮะ
ลอ
อยากให้มัน
นิล
เอา
โต
มัน
สามอย่างนี้แหละ
นี่ปลากินพืชนะปลาเพลอ
ปลานิลไง
ก็ก็นี่แหละครับ
ปลานิลปลาตะเพียนปลาใน
ปลานิลปลาตะเพียนนี่แหละปลานิลปลาในกระโห้นี่แหละ
เออเอาปลากินพืชนี่ล่ะ
ลุง
ครับ
เอาปลานิล ป้าที่บ้านเอาเงินปลานิล
เออเจ้าเอาปลานิลถุงนึงค่อยเอาสามอย่างเนี่ยก็จะปลากระโห้ใหญ่มันตัวใหญ่เดี๋ยวเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
นี่ปลานี่มัน เอาปลานิลมันนี่นี่
เออนั่นแหละ
ดู
ปลาเตนินมัน
อันนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
มันนี่ ตัวสี่ร้อย ตัวสี่บาทครับ
โอ
เอามาถุงสองร้อยก็ได้แต่ว่ามันมันมันบ่หมัน
้ อ่ามันบ่มันนะมันบ่ใหญ่ปลาไทยบ้าน
เออบางบาง
ใช่
เออถ้ามันไม่มันนะมันไม่โตเลยมันจะโตซ้ำสองนิ้วนี่ก็ลูกออกลูก
หมันมันบ่หมันคันว่าคันว่าแม่หมันมันใหญ่ไปเดียวนี่
อืม
ดีบ่ดีห้าบ่เห็น
นะเอาเอาถุงละสองร้อยก็ได้
ปลาปลาเค็ง
มา
ฮะ
อะไรถุงนั้นแหละให้สอง
ไม่ไม่
ปลา
ร้อย
ลุงก็แบ่งขายสิสี่ร้อยก็แบ่งแบ่ง
ปลาเค็งบ่
มันมันมัน
ครึ่ง
แบ่งอยู่แล้วอยู่ในถุง
มันอัดเป็นออกซิเจนมากเลยครับ
บอก อ๋อ
ว่าออกไปแล้วอัดออกซิเจนแล้ว
อ๋อปลาอันออกซิเจนมาแล้ว
เอาอีกแล้วดาดา ไปเอาเงินมาก่อนนะไป อยู่หน้าโต๊ะไอ้คอมมันอะ
อืม
อยู่เก้าอี้เขา
ปลาเจ้าแม่อยู่เป็น
เอา
ปลาใหม่ปลาสุก
มาแล้วมามามา
เอออันนี้
อันนี้สองร้อย
เอาอันนี้เออ นี่อันนี้บ่มันนี่
อันนี้ประมาณ
อันน้อยไม่มันยิ่งดีเลย
ครับอันนี้บ่มันแต่ว่าใส่
ปล่อยแล้วออกลูก
เอาตัวไม่มันบอก
ไง
ปล่อยแล้วออกลูกเลย
ไม่มันมันก็มีลูกต่อเลยไงลุง
ครับบ่แม่นออกลูกครับพันจิตรดา
นั่นแหละมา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 กินไม่รู้จักจบ
อืม เออ
กินไม่รู้จักหมด
เออแต่ว่ามันลูกมันมันจะโตซ้ำนี่
ไม่เป็นไรปลานี้นี่แหละแซ่บ
เออ
คนนี้นี่แหละแซ่บ
ครับทำปลาร้าลุงป้าปลาร้านัวไปพร้อมเนาะ
ทันได้ไง
เอาปลาตะเพียน
เออใช่
ปลาตะเพียนเอาถุงเดียวบ่ลูก
เฮวี่ ตรงนี้ก็นี่ไงก็ปล่อยสามอย่าง
อ๋อ
ก็จะปล่อยปลา ใกล้วันแล้ว
จ้ะ
วันสองวันก่อนก็ปล่อยจิ้งเหลนสองหาง
ถูกแล้ว อืม
ยืนสองหาง
ครับ
ไหนไม่ได้ใส่
เพิ่นเพิ่นมาหา
สาธุเด้อลุงเด้อ
เย่
เพิ่นมาหาอยู่ร้าน
ขอลุงมีแต่เจอสิ่งดีๆวันนี้ลุงจะปล่อย
กาแฟนี่แหละ
เย่
ปลา
เพิ่นหมุนมาหาแล้วเพิ่นออกมาได้ก็เลยจับเพิ่นไว้
วันก่อนปล่อยจิ้งเหลนสองหางไปแล้วนะคะเอฟซี
ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่มีอาหารให้เพิ่นกินหาพวกแมงสาบน้อยให้กินแบบหายากโพด
อืม
กินหลีดแน่อิหยังแน่
เออ
เบิ่งท่าทางเพิ่นสิอิดโรยโพดกัน
ตัดเล็มนะคะอุ้ยใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
เออ เดี๋ยวจะให้คุณลุงปล่อยปลา
ตัดแล้วโอ้โห มะละกอคงจะดีใจเนาะ มะละกอบอกว่าอุ้ยขอบคุณค่ะ
ภารกิจของพวกเราเหมือนเด
ตัดิไอ้สิ่งที่มันบดบังออกแล้วนะคะ
ม นี่ค่ะลุงก็น่าจะพัฒนาตรงนี้แหละนะคะด้านข้างให้สวยงามก่อน
โอ้ลูกดกมากเลยนะ อุ้ยเห็นดอกกระเห็นต้นกระเจียวแล้วแต่ไม่มีดอก
อุ้ยมะละกอเต็มต้นเลย
อืมนี่กระเจียวนี่งามงาม
มีเต็ม อุ้ยดอกกระเจียว
กระเจียวต้องเอามาปลูกรอบนอกเนาะ
ดอกกระเจียว
นั่นแหละเอามาปลูกรอบนอกเนาะ โอ้โห
สำคัญนะพ่อนะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับโชคดีโชคหมานโชคหมานครับ
กินได้กินได้อยู่ดีไม่แห้งเฮา
อืม
ครับเอา
ครับได้
ไป
นั่นน้ำเหล้าไปเดี๋ยวได้ขายของดีพอดีวันนี้
ทำเย็นด้วยนะ ครับ
ให้มันหมานี่ได้ครับด้วยมันหมานี่ได้
ครับ พ่อขายหมดเด้อ
ครับครับครับ
บ้านที่ใส่บ้านป่าพ่อนี่
มาอยู่สารคามเชียงยืน
โอ้มาแต่เสียราคามบ่
สารคามจิ้งยืน
ครับ นี่นี่ก็นี่คนบ้านผมนี่อยู่บ้านเสริสีปกวีนี่ที่ขาย
เอาไปห้อง
อ๋อ
ปลาอยู่นี่
ห้องอ่ะที่มัน
อ๋อ
เด็กลูกลูกหลานนี่ล่ะ
เย็นๆมัน มัน
ข่อยซื้อน้ำอีกเจ้านึงข่อยซื้อมื้อนั่นน่ะที่ข่อยว่าสามถุงร้อยน่ะปลาเราบ่งามปานนี้แล้วมันนะ
เออ ครับปลาลงมาบันนี้เราก็ใส่หลายปานนี้เออ
บ่แม่นใส่หลายอยู่แต่ว่าปลาเราขายโดนน่ะนะมันลำเหย้าเออมันเหย้าแล้วเราก็เลยเอาขายเลย
ครับมันละมันเหย้ามันเหย้าแล้วเออ
ไป เราก็เอาไปเก็บไว้ก่อนนะคะ อันนี้ปลาอะไร
ลุงมันปล่อยเราก็ได้คิดอีก
โอ้ ปลาตัวใหญ่นะเนี่ย
โหเขาทำปลาแบบว่า แบบโยนเฟื่องเฟี้ยงฟุ้งเฟี้ยงเลยเนาะ
เออ อันนี้มาพักเย็นไว้ก่อน ให้มันหายตกใจก่อน มันนั่งรถมาเหนื่อย ดูแอนดอกไม้
เสียบหูพอดีเลย
เออ โอ้ ดอกไม้สวยจังเลย
เออสวยพอดีเลย
โอ้ บรรยากาศร้อนมากเลยนะแอนวันนี้นะ ได้ยินเสียงน้ำตกก็เย็นกายเย็นใจละ ดูแดดร้อนมากเลยนะวันนี้นะ ท้องฟ้าแจ่มใสแดดเปรี้ยงเปรี้ยง โอ้ฝนจะตกอีกไหมเนาะนี่มะละกอต้นนี้นะคะแม่ดาก็คิดว่ามันจะรอดไหมเนาะ แต่แม่ดาก็คิดว่ามันจะรอดอยู่นะ รอด ออกลูกแล้วนะคะ แล้วป้อมแลมแปมนะคะ เป็นมะละกอ มันหล่นเองเกิดเองเนาะ ตามที่เม็ดมันหล่นลงไป พอแดดร้อนก็เหนื่อยง่ายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ฝาก เอฟ ซี นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ ชมคลิปย้อนหลังให้สักห้านาทีนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของมนโอมด้วยนะคะ ทีพีสกิน ทีพี คอฟฟี่ เสื้ออมปู่ปาลิจิต สบู่ฮันนี่โซฟ เออ เราดูต้นไม้หาดอกกุหลาบ หมุนหมุนหมุนหาอยู่ โอ้ นี่ไงดอกกุหลาบแดง โอ้ ดินนะคะ ดินดำแล้วนี่ มันมีอะไรนะ มีขุยขี้กระเดือนนี่แสดงว่าดินดำแล้วนะ ดินงามแล้วนะ แต่ก่อนไม่มีนะ เดี๋ยวนี้ โอ้ ดินเริ่มงามแล้ว เริ่มดำแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ